หมูก็เหลือ
สวัสดียายก่อนสวัสดีค่ะนะคะ
14 4 ตัว 4เลย
เจ้าเลย
สวัสดีครับเพื่อน FC โชคดี ชาแนลนะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับ มาขอเลขนะครับ
ท่านท้าวคุณปู่การมหาราช
ที่แห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คุณยายแก้บนหลังจากงวดที่แล้วถูก
ท่านท้าวคุณพันมหาราช ท่านท้าวคุณพันธนากรมหาราช ต่อเรื่อง
หลังจากงวดที่แล้วนะครับคุณยาย
คุณย่าทำให้สา
เอียนนะครับก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ลูกหลาน แก้บนมาถวายให้แล้ว
ก่อนที่เราจะไป
ทั้ง3 วันเนาะ
ขอเลขเด็ดวันงวดนี้นะครับ
ว่าจะมาแก้ไม่ได้มาแก้ก็เลยไม่ได้
หวยรัฐบาลนะครับ
ลูกหลานเขานี่
ดูว่า งวดนี้จะได้อะไรนะครับ
บอกว่ามากล่าวมาจะขอแก้ให้ทั้ง ท่านจอมปลวกและก็ท่านปู่ย่าก็เลย ลูกหลานเขาก็ได้ถูกกัน สาธุสาธุก็ขอเบอร์ใหญ่ก็ให้ปังปังเนอะรัฐบาลนะเลขรัฐบาลปังปังทั้ง3 ตัวและ2 ตัวสาธุสาธุสาธุ
นะครับยายเอียนนะครับมาแก้บนฮะ ก็วันนี้หวังว่าจะให้เพื่อน FC ถูกทั้งบนทั้งล่างเหมือนกับคุณยายนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับซึ่งเป็นที่ที่เชื่อกันว่าเป็นประตูเมืองลับแลนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาขอหวยรายวันหวยพิเศษนะครับวันนี้ก็ เข้านะครับ <laughs> คือเข้ามา4 วันติดนะแอดก็ได้วันนี้ <laughs> คือเล่นให้เป็นนะครับแต่ก็ซื้อถูกนะครับตั้งแต่วันที่เราล่องเรือผมก็บอกแล้ว
ส้ม
มีอยู่วันนั้นก็
ตาลขนม
ไปขอเรือกลางขอเลขกลางทะเลกลางเกาะกลางห้วยลำพอกนะครับก็ปรากฏว่า
แล้วก็น้ำส้มน้ำแดง แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง
ก่อนวันนั้นเข้า4 ครั้งเลยนะครับ
จ้ะ
เมื่อวานก็เข้านะครับ
แต่ท่านบอกว่าให้เอามาแค่นี้ถ้าท่านบอกว่า
วันนี้ก็ แอดก็ได้โชคดีครับนิดหน่อยครับซื้อไม่เป็นนะครับ
ถ้าอยากแตงโมหรือ สับปะรดอะไรก็ต้องเอามา
ฝากก็ซื้อนะครับ เพื่อน FC ตอนนี้เราก็ ทีมงานก็กำลังเดินทางนะครับ ไปขอโชคลาภนะครับ ยัง ที่เขาเรียกกันว่าเป็นประตูเมืองลับแลนะครับ ก็วันนี้เรามาขอเลขเด็ดนะครับไปฝากเพื่อน
ตัวใหญ่
FC นะครับ
แปลกมากเลยอ่ะ
ในทีมงานก็
จุดธูปตรงแรก16 ดอกตอนแรกไม่มา16
ที่อย่างนี้เข้าไปนะครับก็จะ
พอมา ยกมือไหว้
หลายๆท่านจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะได้กลิ่นน้ำหอมน้ำอบนะครับ
15 พอจะยกขึ้นอธิษฐานพูดไปมา
คือแบบ
ดับอีกหนึ่ง
ต้องบอกว่า
จะเหลือ14
เป็นเรื่องที่ต้องเจอประจำอยู่แล้วนะครับ นะคุณแม่หมอเยเอียนนะครับแล้วก็อาจารย์เทนนะครับมาวันนี้ แล้วก็วันนี้มีพี่คนสมัยทีวีนะครับ
น้ำ น้องปินน้องปิน
ลมแรงนะครับวันนี้ครับ ก็เป็นคืนวันพระใหญ่นะครับวันนี้
ตรงนี้เลยนะ
ก็ โปรดติดตามนะครับ ก็
มาตามสัญญา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโชคดี ชาแนลด้วยนะครับเพื่อน FC ครับ คราวนี้นะครับคุณยาย อาจารย์เอียนนะครับต้องเรียกเป็นอาจารย์ก็กำลัง จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงนะครับเพื่อน FC ครับ
สาธุสาธุ
FC ครับ
ครับ55เหรอ
ขึ้นมาชัดมากเลย
ชัดเลยเหรอ
ชัดค่ะ
ขึ้นตรงไหนครับ
อ๋อขึ้นตรงกลางๆใช่ไหม
ครั้งแรกนะคะคุณนำ
อ๋อเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดู
อาจารย์เทน เห็นนะคะว่าเลข 55 เห็นไหมชัดมาก
เห็นแล้วใช่ไหมครับตรงไหนนะก่อนนะ
ตรงไหนครับเพื่อน FC ครับ
55 เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ดูนะครับเพื่อน FC เห็นเลขอย่างนั้นครับ
อ๋อ
55
อาจารย์เทนเห็นใช่ไหม
โอ้โหวันนี้เลขชัดนะ
55เหรอ
สบายนะ55นี่ยิ่งนี้ไปตาคำนี้
เนาะ
อ๋อ
สายมือไปสบายปัญหาง่ายเลย
ครับ
แม่แม่มือปากกมือเขอะเชยคำกรมปากกาพวงมาลัย
อ๋ออาจารย์เทนชี้
อาจารย์เทน
อ๋อ
นะสบายสบาย
เห็นไหมครับเพื่อน FC ครับ
คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าอาจารย์เทนว่า55เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ355เลยใช่ไหมครับ อาจารย์เทนว่า355นะครับคุณผู้ชมเห็นอะไรครับตรงนี้ ตรงที่ผมซูมให้ดู
ครับนะครับเพื่อน FC ก็
ไม่รู้จะมา
งวดที่แล้วก็มาทสอง
ทอทอหรือเปล่านะ
จะมาทอทอหรือเปล่างวดที่แล้วก็มาทอท
ออมก็ได้นะ
อ๋อ นะครับ
มาได้หมดเลยเนาะ
นี่ครับ
ยายเห็น422
นะคุณยายเห็นแล้วนะครับ422ตอนนี้อาจารย์เทียนกำลังบูชานะครับ
ที่22ไม่รู้มันจะออกไอ้ รัฐบาลหรือมันจะออกไอ้ มันทกสกับออมสิน แล้วมาตรงจุดนี้นะดูเอาเองเด้อนี่จะชี้ให้ดูนะ
อ๋อนะครับ
นี่
สิครับ
นี่นี่นี่3ตัวเลยดูเอาเอง
3ตัวเลย
3ตัวเลยนะครับ
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกให้เอาเองดูเอาเอง
ให้ดูเอาเอง
ให้ดูเอาเองคุณยายบอกว่า3ตัวเลยนะ
ยายบอกว่าให้ดูเอาเอง
2กลับหัว
<laughs> ดูเอาเลยเอาดูเลย
มันเป็นเลขเบิ้ลไหมคะคุณยาย
ก็ดูเอาสิคะ
6
แต่5ชัดนะข้างบนนะ
แต่ว่า
เพื่อน FC ดูนะครับ
ที่เห็นนะเหมือน28นะ ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจ ต้องให้คุณยายบอก
ผม
อารมณ์เงียบเลยนะ
ตรงนี้
422นะมันชัด แต่ข้างล่างเขาไม่ให้บอกให้ดูเอาเอง3ตัวน่ะ ไม่ดูอะไรล่ะ
FC ดูกินครับเพื่อน FC
ดูสิพ่อปู่ไม่ให้บอกพ่อปู่ให้ดูก่อนให้ FC ดูก่อน
FC ดูเอาเองใช่ไหมครับว่าเห็นตัวไหนใช่ไหมครับ
นี่หนูมันมานั่งอย่างนี้สิมานั่งตรงนี้
เห็น
แล้วก็หนูเพ่งไปดูหนูจะเพิ่งส่องไฟ
77 หรือเปล่า
นี่หนูเป็น55นะ
ผมจะลองดับไฟดูเป็นยังไง
คุณยายมองเห็นเลข5ชัดเจนนะครับ
คุณยาย5นี่หมายถึงว่าเลข3ตัว
FC ดูนะครับ
ก็ดู
ผมดับไฟให้แล้วนะครับ เห็นตัวไหนบ้าง
เป็น 55
อ๋อ
แต่ว่าก่อนนั้น
อาจจะเป็น
เลข5ชัด
25ก็ได้
นะคะตอนนั้น
จะมาก่อน5
จะมาก่อน
ใครจะมีโชคดี
ทีนี้ เขาให้ดูก่อนว่าจะเห็นเลขอะไรมัน5มันชัด
คุณกิติพงศ์บอกว่า
อยู่
3ไหมครับ
58
จันเทน
ครับ
เหมือน3
ใช่นะครับ
แล้วแต่ ก็ไม่บอกกับ
จะส่องให้
FC ดูได้
FC ผมดูก่อนนะครับว่าเห็นตัวไหนนะครับ
มีใครเห็นเลขอะไรบ้างคะ
มีใครเห็นเลขอะไรก็พิมพ์มาดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันพระใหญ่แล้วนะครับ
แต่ 422 มันชัด
นะครับ คุณยายบอก422นะครับเพื่อน FC แต่ว่าส่วนแอดมองเห็นเลข3เลข5ในชัดนะครับ FC นะครับ
ว่ามันเป็น3ตัวแล้วก็ให้บอก5
อ๋อเห็น3ตัวก็ให้บอก5
ดูกัน
รถเห็น3
ก็ให้ดูก่อน
ครับ
ให้ดูก่อนถ้าดูไม่ออกก็เดี๋ยวจะบอก
ครับ
53 58นะครับ
ใครจะเป็นคนดู
แต่ผมกำลังเห็น เป็นเลข73เนี่ยเป็นเลข3ชัดมากเลย
3กับ5ชัดนะครับเพื่อน FC ครับ จะเห็นชัดก็คือ3นะส่วนแอดเห็น3กับ5นะเห็นชัดเนี่ย355ไหม
นะครับเนี่ย คุณอะไรนะ
355
นะครับ73เหมือนกันเลย มีข้างบนเงานี่ครับนี่ครับ เนี่ยบนเงานี่ครับใครเห็นตัวไหนครับ นะครับ
แอดมินแค่อีกมองเป็น357นะครับเพื่อน FC นะฮะแต่ส่วนแอดมินจะเห็นแค่35นะครับชัดเจนนะฮะเลข3เลข5นี่ก็ชัดนะครับเพื่อน FC ดูนะฮะ
เห็นไหม เห็นโทรศัพท์ผมซูมเองนะครับซูมเข้าซูมออกเองนะครับ
ตรงนั้นน่ะ4 2 ชัดเลยนะตรงนั้น 4อยู่บน2อยู่ล่าง2 2 2เต็มตัวเลยนะ รูปเคยหมด
คุณยายบอกเห็น422ครับแอดเพื่อน FC ครับ จากเสียงลมที่แรงแล้วก็ยังอบอวลไปด้วย กลิ่นหอม อย่างประหลาดนะครับเพื่อน FC ครับ
เรามันแบบคือได้กี่เด้อ
สุดยอด
องค์
ไทย
เสียบไม่ลงมันเสียบไม่ลง
ไม่หมดรายการ ลูกเราจะ
ทำหน้าปก
ต้องงานนะ
จะเต็มทูบนะครับ
ลมแรง
ถ่ายนิ่งๆนะ
ลมแรง
ลมแรงนะครับเพื่อน FC
เยอะมากเดินลมไป ติด
น่าจะติดหมด
ติดหมดแล้ว เดี๋ยวเจอมันถึงเทียน ติดหมดแล้ว
เราได้โชคได้ลาภ
ทูบไหม้เลยนะครับเพื่อน FC
ในค่ำคืนนี้ ซึ่งเป็นวัน จะเป็นแม่นะครับผม
ที่นะครับบรรยากาศตอนนี้ครับเพื่อน FC นะครับ
คือรับแลอ่างลำโชคนะครับตอนนี้ผมกำลังจะ
จะ
คุยกับป้าเอี่ยมนะครับ ป้าเอี่ยมผู้มีเซนส์นะครับตอนนี้ก็กำลัง
โอ้
อธิษฐานขอ
โอ้
โชค
เดินค่ะ
ขอเลขเด็ด
โอ้ยมีโชคมีลาภนะคะ
ตอนนี้นะครับก็กำลัง
1
นับธูปนะครับเพื่อน FC ครับ
2 3 4
หัวนี่มันเป็นเลขหัวยาวเอาชัด
5 6
ครับ
7 8
ก็เราจะเสี่ยงทายด้วยการดูที่จอมปลวกแล้วก็
9 11
ดูว่าธูปที่นับนั้นจะได้บอกเลขอะไรนะครับ
12 13 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45
งวดที่แล้วก็ได้เป็นที่ฮือฮาเนาะได้เลข 15
46 47 48 49 50 51 52 53 54 55
มาครั้งนี้ก็เป็นแบบว่า เป็นงวดที่3
56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75
จ้ะ
7
76
ทูบได้76นะครับเพื่อน FC นะครับ
แล้วก็ทูบได้
ซื้อลงก็
39
อ๋อครับ
75ซื้อขึ้นก็77 เลขเนี้ย
คุณผู้ชมคะซื้อลงก็
76ก็จะไปตรงกับผู้เสียชีวิตกับโควิดนะครับ
75 7
วันนี้
5
<laughs> ยอดผู้เสียชีวิตโควิดนะครับวันนี้ก็
ยอดนี้พอดีเลย
ครับผม
7
ได้ที่มา
ที่จุดธูปอ่ะ
4114
อัน14อ่ะ
14
จุดแค่ 14ก็พอเดี๋ยวเขาก็ไปกลับเอง
14 นะครับ ทูบนะครับ
ได้ครบแล้วเนาะ
ครบนะครับ
ตอนนี้นะคะได้ครบแล้วนะ
ครบนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ผมสรุปหน่อยนิดนึง
422 450 14เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
เป็นแนวทาง
เรียนให้ทุกคนครับเพื่อน FC ครับนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2560
ก็เลขนะครับอาจจะเยอะจะนิดนึงครับก็
0เลขที่มาเด้อ
ตัดเล่นนะครับเพื่อน FC ครับ
450
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพื่อน
450 แล้วที่มาเขาบอกเด้อ
FC
เป็นเลขที่มานะคะ
นะครับก็
ที่มาเขาบอก450
อ๋อนะครับ
บอกเลข450
คุณยายสัมผัสได้450 นะครับเพื่อน FC นะครับ
บอก 450 แล้วก็ไอ้ 422มาเห็นตอนแรกเลย
อ๋อ422เห็นในหลัก422เห็นในจอมปลวกนะครับ
แบบนี้นะ
ครับผม
ชัดมากเลย
นี่นะครับ
จันเทนเห็นนะฮะ355นะครับจันเทน
จะไปซื้ออะไรก็ซื้อนะคันมือมากเลยเลขนี้นะ355มันออกได้หลายทางเด้อ
นี่ 539 นะครับ ทูบ ทูบถึง
นี่นะครับเป็น FC นะครับ
มาก็เห็นกันเต็มเลยแหละ 355นะมาเต็มทุก
ทูบ นะครับ
355เนาะ
คนเลย FC เห็นทุกคนเลย355น่ะ
ก็
เห็นทุกท่านเลยนะ355 แต่ไม่ได้เขียนใส่กระดาษ
ยังได้ ยัง เลย
75 4นะครับนี่นะครับ ลองไป เสี่ยงดูนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่ว่าเป็นแนวทาง
ดูช้า
นะครับไม่ได้
นะครับ
ดูจากไหน
เดี๋ยวนะครับเพื่อน FC นะครับ
นิดเดียว
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อน FC
เรื่องติดบานเพลินเตรได้ที่นี่นะก็เรื่อง